สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ string concatenation ก็ประประมาณนี้ครับ concatenation แปลว่าอะไร เปิดดิกันเลยนี่ครับ string concatenation สะกดถูกไหมเนี่ย C O N C A T N A T โอเคครับ ถ้าสะกดผิดคุณก็ท้วงด้วยนะ ก็คือแปลว่า series of event or things join together after one another ก็แปลว่ามันมันจะต่อกันครับ string อันนึงมาต่อกับ string อันนึงเรามาลองดูเลยว่า ตรงนี้ในเนี้ยผมเขียนอะไรไม่รู้อารัมภบทยาวเหยียดเลย ก็คือประมาณว่า Hi my name is mhacom I love to make a video for Thai people ถึงไหนแล้วเนี่ย I don't know why but every time I make it that is all my pleasure ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมรันโปรแกรมนี้ดูปุ๊บ เห็นไหมก็จะว่า Hi my name is mhacom I love to make a blah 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 อะไรก็ว่ากันไป all my pleasure จบ แต่ว่าถ้าคุณโค้ดแบบเนี้ย คุณจะต้องเลื่อนไปเนี่ย มันรำคาญตาใช่ไหมถ้าสมมติว่า อย่างที่เราได้รู้ว่า เราไม่รู้หรอกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า con concatenation เนี่ย เราจะมาทดลองกันอยู่นี้เลย สมมุติว่าอ่าตรงนี้นะครับ Hi my name is mhacom I love to for Thai people จากนั้นผมต้องการให้ string ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ผมใส่เครื่องหมายตรงนี้ ผมกดครั้งเดียว code block มัน code block code block มันให้มาสองอันประมาณนี้นะครับ ผมจะกด enter ลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้ ถ้าผมลองกด run อีก อ่า ผมกด run นะครับ เห็นไหม เราก็จะได้เหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าผม ผมกด Ctrl Z เพื่อย้อนกลับไปสู่ที่เดิม ในที่นี้สมมติว่าผมไม่ใส่ double quote ผมแค่กด enter ลงมาเลย เห็นไหมครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะแปลกๆนะ ถ้าผมจะกด enter ลงมาอีก เห็นไหมครับ ถ้าผมลองกด run มันขึ้น error ออกมาบอกว่า uh missing terminating character อ่า ก็ช่างมันแปลว่าอะไรไม่รู้ นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ตรงนี้มันไป นี่นะครับ double quote double quote คุณคุณจะสังเกตเห็นว่า ในนี้เราแตก string ออกมาเป็นอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ก็คือว่า ตัวข้างบน ตัวข้างบนอันที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวข้างล่างอันที่ สอง แล้วก็ตัวอันสุดท้ายอันที่สามนะครับ ถ้าผมจะลอง run ดู เราก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน เห็นเห็นไหมครับ คุณสังเกตดูดีๆว่า ไอตัวตัวแต่ละตัวเนี่ย มันจะไม่รวมศูนย์ มันจะไม่รวมศูนย์นะครับ อย่างในที่นี้ใช่ไหมมันถ้าสมมติว่าคุณเอาอีก string หนึ่งมาต่อ สมมติว่า string ตรงนี้เป็น x x x แบบนี้นะครับ มันก็จะ x x x มาต่อท้ายตัว m นี้เลย มันจะลบศูนย์ มันจะลบอ่าตัว terminate มันออกไปนะครับ เรามาลองดูกัน สมมติว่า my name ใช่ไหม name n a m e name สองอันนี้มันติดกันใช่ไหม ถ้าผมใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมกด enter ลงมา นี่นะครับ ไม่ว่าผมจะกด tab หรือว่าผมผมจะกด tab หรือผมจะกด space ยังไงก็ตามสรุปสุดท้ายว่า N A แล้วก็ M E มันจะต้องต่อกัน ผมจะลองรันดูอีกที นะเห็นไหมครับ my name สองสองอันนี้ไม่แยกกันนะครับ ถ้ามันจะแยกกันก็เพราะว่าเราจะใส่อ่า space ของมัน เห็นไหมผมกด สาม space ถ้าผมลองรันดู name ของเราก็จะต้องแยกกัน เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน โอ้ย อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ N A M E แค่นี้ครับ การ concatenate string แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ วิดีโอหน้าก็สนุกมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม